นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เจอหิมะกันแล้วนะคะ
บ้านนั่งยองๆเร็วนั่งยองๆนั่งยองๆเลยว่านั่งยองๆ
อันนี้ผมกำลังใส่ถุงมือเพื่อจะมาเล่นนะคะ
ครับ
เพราะตอนนี้มันสกปรกอยู่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ VR2P
เราอยู่ที่ที่ญี่ปุ่น
ที่
จังหวัดฮอกไกโดครับ
อ่า
จับมือหนาวมากเลยนะคะลืมใส่ถุงมือออกมาจากรถ
เราอยู่หลังเซเว่นกันใช่ไหม
ค่ะ ป้าค่ะถึง อ่ะไม่ต้องไม่ต้อง
ใส่กางเกงไว้ระวัง
มันต้องแบบหนาๆเนาะ
ได้ครับรอตัว
ข้างในมันไม่ดีอ่ะ ข้างในมัน
ไหนปั้นลูกบอลมาเร็วเร็วสกปรกแล้วน่ะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเราค่อยมาเล่นเราไปซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนี้ใหม่
แผนที่กันชุบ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 
เข้าไปเลย
หยิบมาเล่นหน่อย นี่ ฟ้าใส่จอนะ
ปามาเลยปามาเลยปามาหาปานี่ยะ
เอ้าฟ้าสีฟ้าเหรอ ใส่ตัวปลาเลย
ยะใส่กล้องเย้
เหลือน้อยจริงๆครับ